<sighs> เพลงติดลิขสิทธิ์ป่ะวะเนี่ย เราสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ยูโรเค้กนะครับผมไม่ใช่ UNOfficial นะครับผม มันเป็น unofficial อ่านยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาล่ะเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับน่าจะเป็น Uno นะครับผมอันนี้เราไปอยู่ใน Roblox นะครับเป็น map นะครับ ไม่รู้ว่า unofficial หรือว่า Uno ฟุยฟุยฟุยไปเริ่มกันเลยมีโซโล่กับทีมนะครับผมเผื่อใครมีทีมด้วยเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นทีมได้นะครับแล้วก็มีแบบว่าเป็น voice chat นะครับผมเอาไว้เปิดคุยได้นะครับ แล้วไปเล่นโซโล่ดีกว่านะเพราะว่าเราไม่มีทีมนะครับเพื่อนหายหมดแล้วนะครับไปเริ่มเล่นโซโล่กันเลยดีกว่านะ มี create สร้างห้องนะครับผมมี create สามารถแบบ สร้างห้องนะครับผมแล้วก็รอ player เข้ามาจอยได้นะครับกับ search หานะครับผม please donate นะครับผม ไม่ใช่ละ มีแบบ original กับมีหลายอย่างนะมีหลายแบบนะ หาห้องที่แบบว่ามี นี่เลยคนเต็มหรือเปล่าเนี่ย ดูยังไงว่าคนเต็มหรือไม่เต็มนะครับก่อนอื่นเลย จอยเลยแล้วกัน ตาใครเนี่ย วนไปทางนู้นไม่ใช่เหรอนี่ อ้าววนกลับมาทางนี้ เอาละ เป็นการวนยังไงล่ะเราจั่วนะครับผม ลง ย้อนกลับไปอีกทีนึงเขาย้อนมาเราย้อนอีก ลงได้ไหมสองอันแบน อ้าว เกิดการบวกสองเกิดขึ้น อ้าว โทษทีพี่น้องบวกสี่ครับผม อ้าวบวกสี่ครับไม่มี มานี่ อ้าวสีแดง เสร็จโจร อ้าวหมดอูโน่ชนะ เพิ่งเข้ามาก็ชนะเลยไม่อยากจะโม้ เราเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ อยู่ในห้องเดิมนะผมตอนนี้จังหวะนี้เราเริ่มเล่นพร้อมๆเขานะครับเรามีการ์ดเท่าเขาแล้วนะครับผมเมื่อกี้เราเข้ามากลางเกมนะครับเราก็ไปชนะก่อนเลย ตาคนนี้นะครับ ผู้นี่ลงไปซะ ผู้ขี่ปะผู้ขี่ แล้วเขาเลือกสีน้ำเงินนะครับผม บวกสี่ซะด้วยสิ เพื่อน นายโดนบวกสี่ซะ โชคดีไปที่เรามีบวกนะครับ ปกตินี่กูเล่น แม่งกูเล่นชีวิตจริงไม่เคยแบบ มันได้บวกยากมากไอ้เหี้ยแม่งไอ้พวกเหี้ยแม่ง โอเคลงไปลงสองอันไม่ได้ใช่ไหมโอเค อะไรมีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับ อ้าว บวก6ไปเลยสีเหลืองด้วยโดนไปเพื่อนนี่คนไทยนะผม13ด้วยอายุ13 6ขวบ13ไม่ใช่อะไรกูพูดอะไรของกูเนี่ย เอาว่ะเขาบวกอีกเลย บวก10เลยนะ อ๋อโอเคขอบใจ ขอบใจมากตาเราก็ สีอะไรนะสีฟ้า เอาดิ แบนอีกอ้าวตากู แบน โบมี่อ่ะ โอ้เจริญเจริญ เอาดิแบนเข้าไป ไม่ต้องเล่น3อ้าว กูจะได้เล่นเมื่อไหร่เนี่ยเฮีย โอเคขอบคุณมากเพื่อน เร็วๆดิโอ้เร็วๆคิดช้าทำช้า อ้าวเฮ้ยกูจะเล่นเมื่อไหร่เนี่ยเร็วคุณผู้หญิง โอเคขอบใจ ไม่ใช่มึงกลับไปอีกรอบนึงกู <coughs> ขอบใจแต่กูไม่มีเลย ไอ้เหี้ยเอ้า ลงดิ โอเค ขอบใจนายหลายๆ อ้าวเอาดิ เดี๋ยวบวกสีไปดีพี่น้องประชาชน สีแดงซะด้วยกูสีน้อยมาก คุณผู้หญิงคนนี้ใกล้จะชนะแล้วนะครับผม ตาไผ่ตาเราตาเห่านี่ ไปสิ โอ้ไม่ใช่ Uno จะเป็น Official โอเคมีการโดเนทด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย จะบ้าตายแต่ว่ากูมีว่ะโทษทีพี่น้องบวก8ไปดีครับพี่น้อง น่าสงสารนะจอแดนนายน่ะ ชื่ออย่างนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะผู้ชายแต่งหญิงมานะดูทรงละ เอาเด สีเขียวเยอะมากไม่เปลี่ยนสีเอ้ยอย่านะ มีใบเดียว เขามีใบเดียวนะขอบใจ โอ้ไม่นะ ลงไปเถอะเรามีเยอะ แบนอีก ไม่นะนาย เพิ่งชนะนะ ตอนนี้มีคนจะชนะกัน2คนแล้ว ทางเรานั้นโอเคขอบใจมาก จะทำการลงไปเถอะ ไม่ย้อนกลับ แบนอีก เยี่ยมเลยเฮ้ย โอ้โห ต่อยกูไหมมึงต่อยกูไหมไอ พีจอยอะไรเนี่ยอ่ะต่อยกูเอาว่าอะไรอ่ะโอ้ชนะแล้วเหรอ พี่จอยมึงต่อยกูไหมเหี้ยคุยป้องตายเหี้ยหน้าหี